สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยอดผักติ้วสิคะเพื่อนๆ กรอบ กรอบมากเลยค่ะ อวบมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นยอดมัน มันถอดยอดยาวแล้วค่ะ นู่นดีอีกต้นหนึ่งแต่ว่ามันแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยายเพ็ญจะเก็บกินแค่ แค่ กระหายคอ แก้กระหายคอค่ะ ยังขึ้นอยู่ค่ะ ต้นเล็กๆกำลังแตกยอดเลยค่ะ หญ้าหวานยายเพ็ญ หลายต้นอยู่ค่ะเพื่อนๆ มันขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมันโตอีกสักหน่อย เดี๋ยวยายเพ็ญมาเก็บใหม่ อันนี้แฝด ผักขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ ใบเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ดูไม่ออกนะคะ ยายเพ็ญเก็บผิดเมื่อปีที่แล้ว เลยได้เรียนรู้ค่ะเพื่อนๆ แล้วยายเพ็ญก็กินไปแล้ว <laughs> แต่คิดว่ามันคงไม่เป็นประโยชน์หรอกค่ะ แต่ อาจจะมีพิษหรือไม่มีพิษอันนี้ยายเพ็ญไม่รู้ แต่ที่แน่ๆน่ะยายเพ็ญยังอยู่ค่ะ <laughs> แต่เขาไม่นิยมกินกัน มันงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนผักขี้เหล็กเป๊ะเลย เหมือนกันมากค่ะ ดูไม่ออกค่ะ ผักทุกอย่างมันมีแฝดค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนผักขี้เหล็กมากๆเลย โห ปีที่แล้วนี่ยายเพ็ญเก็บเอาเก็บเอา มันงามอย่างนี้เลยค่ะ อ่อนๆอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ดูยากมาก สวยค่ะ สวยเหมือนผักขี้เหล็กเลย <laughs> ปีนี้ยายเพ็ญ รู้เยอะค่ะ ปีที่แล้วเนี่ย อื้อหือ เห็ดก็ผิด ผักก็ผิด <laughs> นี่แหละค่ะ แฝดขี้เหล็ก เป็นอย่างนี้แหละค่ะ สวยงาม มันจะขึ้นในเวลาเดียวกัน แล้วมันก็จะแข่งกันขึ้นค่ะ โอ้ยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญผัดกินปีที่แล้วนี่ อันนี้มันออกใบแล้ว <laughs> พอมันออกใบแล้วเขาไม่นิยมกินค่ะ แต่ก็อ่อนอยู่ค่ะ อ่อนมาก ลองเด็ดดูนะคะ อ่อนกินได้อยู่ แต่ไม่นิยมกินค่ะ เวลาเขากินเขาก็จะกินอ่อนๆค่ะ อ่อนขนาดถึงว่าใบมันยังไม่ออกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ออกแล้วค่ะ แต่ก็ยังกรอบอยู่ค่ะ กรอบอ่อน ส่วนอันนี้ก็เป็นแฝดผักกูดค่ะ แฝดผักกูดนี้จะหาง่ายที่สุดค่ะ หาง่ายกว่าผักกูดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีทั่วไป แม้แต่ตามร้านดอกไม้ก็ยังมีเลยค่ะ หรือว่าเราจะเรียกว่าต้นเฟิร์นค่ะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ตามร้านขายดอกไม้ก็ยังมีขายนะคะเพื่อนๆ เขาเอาใบมันไปแซม ทำเป็นดอกไม้กำนะคะ ดูนี่สิคะ ถ้าเป็นผักกูดนะคะเพื่อนๆ มันจะไม่มีขนค่ะ แต่พอใบมันแก่มันก็จะสวย เขาก็จะใช้เป็นไม้ประดับ ปลูกง่ายค่ะ ชอบความชื้น เหมือนผักกูดเลยค่ะ ผักกูดก็ชอบความชื้นค่ะ งาม งามไม่แพ้ผักกูดเลยค่ะ